โอเคนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกสคริปต์นะ ซึ่งแบบนี้น่าจะมีชื่อว่าจำลองการต่อสู้นะ เราก็จะมีท่อนไม้ท่อนหนึ่งนะครับไว้สู้กับมอน มันสู้แบบนี้แหละ ตีมอนไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆนะครับปุ๊บเรียบร้อย มันก็จะปลดด่านต่อไปนะเออ เป็นเกมอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะ โอเค เดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์เลยเนาะก็สคริปต์เนี่ยเดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปนะครับ มาเปิดตัวรันขึ้นมานะครับ แล้วก็วางสคริปต์ไปเนาะ เดี๋ยวลิงก์ map เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปเนาะ อืม กดสคริปต์ไป แล้วก็กดรันไปเลยนะครับ เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็บน พี ซี เลยเนาะ ลองอีกแล้ว โอ้โห โอเค ก็ทำ shift lock เรียบร้อย ก็ในเกมนี้มันผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็น่าจะเล่นได้ง่ายอยู่นะทุกคน ทีนี้ก็วงล้อนะครับ หมุนไปเลยหนึ่งรอบ cancel อยู่ตรงนี้ ได้เลยห้าร้อยเป็นลูกไฟนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดสคริปต์กันเลยนะครับ ก็เกมนี้มันจำลองการต่อสู้ใช่ไหม มันก็จะต่อสู้กับมอนไปเรื่อยๆนะ ซึ่งไอ้ห้าร้อยตัวนี้มันเอามาซื้อดาบนะ ก็ผมจะเอาดาบระดับนี้ไปเลยนะครับ กดใส่ไปเลยนะ อะไรคือไม่เท่ากันนะ ผมไม่แน่ใจว่ะ อ๋อ โอเค ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดสคริปต์ขึ้นมานะทุกคน สคริปต์นี่ถ้าเล่นในมือถือจะเปิดยากมากนะครับ ไม่รู้ว่ามี auto สุ่มไข่ไหมนะ น่าจะมีนะครับทุกคน อันนี้จะเป็น auto อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรามาดู อินดิตตรงนี้ได้มอนอะ มอนเลือดเท่าไหร่สี่ยี่สิบเหมือนเดิม ถ้าเราตีไป อุ้ยดาบเราแรงขึ้นเยอะเลยทุกคน เฮ้ย ก็จะตีแบบนี้นะทุกคนเออ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะดีเลย กดตีไป ปึ้งปึ้ง เฮ้ย เดี๋ยวดาบเราตีทีละเท่าไหร่ โอ้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห โคตรแรง มา เดี๋ยวเรามาเปิดสคริปต์กันนะครับผม ตรงนี้คืออะไรวะ เปิดไป auto farm ไอไอไฟอ่ะเออ ก็บอกไม่ถูกนะครับ อันที่สองล่ะ คืออะไร อ๋อ auto clear dungeon นะ ว้าว เฮ้ย เมื่อกี้กระโดด กระโดดที เมื่อกี้มัน auto clear dungeon นะครับ auto clear dungeon ทุกคน แล้วก็ดันต่อไปคือต้องชนะห้ารอบใช่ไหม แล้วก็ไปเลยนะฮะ เคลียร์ dungeon นะ ดูดิเวลากดกระโดดพุ่งไปด้วยครับ โคตรดีเลย อันนี้ก็ชนะรอบที่หนึ่งนะฮะ ก็มันบอกว่าชนะห้ารอบถึงจะไป dungeon ต่อไปได้นะ เออ แล้วก็ไปรัวๆครับผม แมปนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ก็เพิ่งเปิดใหม่ด้วย แล้วก็โปรลงซะแล้ว <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาซื้อดาบใหม่ดู ก็เดี๋ยวปิดสคริปต์ไปก่อน สคริปต์ก็สามารถย้ายได้ ในมือถือในผมใช้คีย์บอร์ดมันเลยย้ายได้นะครับทุกคนเนาะ ก็ดาบก็จะมีระดับ rare บ้างนะครับ แล้วก็ไม่ rare เนาะ ตอนนี้ผมมีไอ้นี่อยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะ ผมจะซื้อเคียวไปก่อนนะครับ โอเค ซื้อเคียวไปแล้วนะฮะ โหดาบแต่ละอันเท่มากนะครับทุกคน แล้วก็มีรีเกิดใหม่นะครับ ก็สามารถเกิดได้แล้วอะ เกิดใหม่สิ โอเค เกิดใหม่แล้วนะครับ แล้วก็มีเซิร์นนี่เป็นเชิญเพื่อนใช่ไหม แบบชวนมาเข้าตี้ด้วยกันแบบเนี้ย แล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยง ระบบสัตว์เลี้ยงใส่ได้สามตัวในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งเขาเรียกว่าไงนะ นี่เป็นจำลองตีมอนนะครับ สำหรับสาย เอ เอฟ เค ใช่ปะ <laughs> สำหรับพรีเมียมเท่านั้น วี ไอ พี อันนี้ก็จะเป็นไข่ที่เราต้องมาสุ่มนะครับ ก็คือชนะหนึ่งรอบก็ได้ถ้วยเพื่อมาสุ่มไข่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองมาใช้สคริปต์นะครับ ว่ามันสุ่มได้ไหมนะ อ่ะ คืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ โอเค มันคล้ายๆเหมือนจะวาร์ปไปตรงแท่นชนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มนะ เหรียญรางวัลน่ะ เออ ผมบอกไม่ถูก ไอ้ที่เป็นแท่นที่ผมวิ่งไปเมื่อกี้นะ อันนี้มันเคลียร์ดันสอง ถ้าผมติ๊กเป็นดันสองมันคืออะไร มันเคลียร์ ตอนนั้นเราอยู่ด่านนู้นนะครับ ตอนนี้เรามาถึงนี่ละ ตรงนี้ชนะสามสิบรอบใช่ไหมนะ ใช่ ชนะสามสิบรอบนะครับ แล้วก็ลองมาเปิด แล้วปิดอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็เปิดอันแรกนะครับ อ่า มันก็จะเพิ่ม ตอนนี้เรามาดันสองแล้วนะครับ มันเป็นดันเจียนใช่ไหมทุกคน วู ดูดิ โอ้โห ชนะโคตรง่ายทุกคน โคตรเร็วครับทุกคน ไม่ต้องเล่นมือแล้วไม่ต้องเติมด้วย บอกเลยพี่คัดจาไม่ถูกใจสิ่งนี้ เวอร์สองนี่คืออะไร ผมเปิดไปแล้วไม่เห็นทำงานอะไรเลย ถ้าตรงนี้อันนี้คืออะไรครับ เปิดไปดิ หนึ่งรอบ เป็น auto re เกิดใหม่นั่นเองนะครับ โอเคผมรู้ละ ก็ถ้ารีเกิดใหม่เนี่ย มันจะมีดาบใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวนะผมลืมไป ถ้ารีเกิดใหม่แล้วไอ้ค่าพลังฟ้าๆเราก็จะหายไป เวียนเลย ไม่น่าเปิดเลย ก็ระบบเกมน่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็สามารถรีเกิดใหม่ได้แล้วนะครับ ฟาร์มอย่างเร็วทุกคน ดูดิ เดี๋ยวผมลองมาสุ่มไข่ดูดิ ไปสุ่มไข่กันดีกว่าป่ะ เออ อะไรเนี่ย สุ่มไข่ อันนี้ถ้วยรางวัลแปด เราเปิดสามอัน เปิดสามไม่ได้ต้องเติม game pass เท่านั้น เปิดได้ทีละอัน แควนกิน ระดับสีทอง ระดับหายาก ระดับหายากแล้วเป็นเสือเสือน่ารักจังวะ อุ้ยตำนานตำนานออกมาหนึ่งเป็นกิ้นน้อย ปึ๊บเสืออีกแล้ว โอ้ยตำนาน เมื่อกี้บอกด้วยว่าออกกี่เปอร์เซ็นต์แต่ผมได้เฉยเลย อืม นี่ เสืออีกแล้วหรือ เสือเสือนี่หายากตรงไหนวะ เห็นหายากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาใส่สัตว์เลี้ยงดูนะครับ ว่ามันช่วยอะไรไหม ก็อันนี้น่าจะเป็นแรที่สุดแล้วนะครับ นี่นะทุกคนแรจะจัดเลย สวมใส่ไม่ได้ต้องถอดออกก่อน นี่นะโอ้โหบวกตั้งสามสิบ แล้วก็เควนกินบวกสิบแปดนะครับถือว่าลองมาจากตัวนี้เลย อันนี้ก็ผมน่าจะเคลียร์ดันได้แล้วนะ <laughs> ดูดิผมสามารถซื้ออะไรได้เนี่ยเยอะแยะเลย อ่าสามารถเจ็บเป็นล้านได้นะครับ ลองซื้ออันนี้ดีกว่าแล้วใส่ดู นี่ทุกคน อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ออโต้รีเกิดใหม่หน่อยสักครั้งหนึ่ง ปึ๊บ รอบนี้ต้อง หนึ่ง เอ็ม ก็เกมนี้น่าจะประมาณนี้นะครับจำลองการต่อสู้เนาะ งั้นคลิปนี้ผมขอตัวไปแล้วนะไม่รู้เสียงอะไรก็ไม่รู้ ไปดีกว่า